สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูมันชิตาพรศรีศักดิ์นะคะ ในการเรียนการสอนนะคะ คลิปวิดีโอออนไลน์นะคะ ในรายวิชาดนตรี เราก็มาเจอกันในคลิปที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องขลุ่ยเพียงออนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ลูกจะต้องมารู้จักกับ ประวัติของขลุ่ยเพียงออก่อนนะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ ขลุ่ยเพียงออเป็นขลุ่ยที่มีขนาดปานกลางนะคะ โดยมีความยาวประมาณ 16 นิ้วนะคะ ระดับเสียงกลางๆ ไม่สูงและไม่ต่ำเกินไปนะคะ เป็นขลุ่ยที่มีผู้นิยมเล่นมากที่สุดนะคะ นอกจากจะเป่าเพื่อความบันเทิงและความรื่นรมย์แล้วนะคะ โดยเฉพาะตัวแล้วขลุ่ยเพียงออยังเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตามนะคะ เช่นเดียวกับระนาดทุ้มแล้วก็ซออู้นะคะ จะนิยมเล่นกันในวงเครื่องสายแล้วก็วงมโหรีนะคะ นักเรียนอาจจะได้เห็นแล้วในคลิปที่2นะคะ ที่คุณครูสอนในเรื่องของวงดนตรีไทยนะคะ ว่าแต่ละวงเนี่ยจะมีขลุ่ยเพียงออเนี่ยผสมอยู่ด้วยในวงเครื่องสายแล้วก็วงมโหรีนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูส่วนประกอบของขลุ่ยเพียงออนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูภาพนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ คุณครูอธิบายตามนะ นักเรียนดูภาพประกอบด้วย ที่หนึ่งนะคะ เราขลุ่ยนะคะ นักเรียน เราขลุ่ยก็คือตัวขลุ่ยนะคะ จะมีขนาดเนี่ยแตกต่างกันไปตามชนิดของขลุ่ยนะคะ มักนิยมประดิษฐ์ลวดลายต่างๆ ลงบนตัวขลุ่ยนะคะ เช่นลายดอกพิกุล ลายหิน ลายลูกระนาดนะคะ ถ้าหากว่าเป็นขลุ่ยไม้ไผ่เนี่ยจะนิยมทำลวดลายลงบนเราขลุ่ยเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ก็จะอย่างเช่นพวกไม้ชิงชัน ไม้พยุง แล้วก็ไม้งิ้วดำนะคะ จะไม่นิยมทำลายลงบนเราขลุ่ยนะคะ แต่อาจจะมีการลงรักประกอบมุกประกอบงาแทนนะคะ มาดูอันที่สองนะคะก็คือดากนะคะนักเรียนดาก ดากก็คือไม้อุดปากขลุ่ยนะคะ นิยมใช้ไม้สักทองนะคะ เหลากลมให้คับแน่นกับร่องภายในของปากขลุ่ยนะคะ ผานให้เป็นช่องว่างลาดเอียง ตลอดชิ้นดากนะคะ ให้เป่าลมผ่านไปได้นะคะ ต่อไป รูเป่านะคะ รูเป่าเนี่ยเป็นรูสำหรับเป่าลมเข้าไปนะคะ ต่อไปมาดูรูปากนกแก้วนะคะ นักเรียนดูภาพประกอบนะคะ รูปากนกแก้วเป็นรูปที่เจาะร่องรับลมนะคะ จากปลายดากภายในขลุ่ย อยู่ด้านเดียวกับรูเป่า อยู่สุดปลายดากเลยนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ รูเยื่อนะคะ รูเยื่อเป็นรูสำหรับปิดวัสดุที่ทำให้เสียงสั่นพริ้วนะคะ มักใช้เยื่อไม้ไผ่หรือว่าเยื่อหัวหอมปิดนะคะ อยู่ด้านขวามือ ในปัจจุบันเนี่ยจะหาขลุ่ยที่มีรูเยื่อเนี่ยไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ต่อไปรูค้ำ รูค้ำหรือรูนิ้วค้ำนะคะ เป็นรูสำหรับใช้นิ้วหัวแม่มือปิด เพื่อบังคับเสียงและประคองเราขลุ่ยขณะเป่านะคะ จะอยู่ด้านล่างเราขลุ่ย ต่อจากรูปากนกแก้วไปทางปลายเราขลุ่ยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูรูบังคับเสียง รูบังคับเสียง เป็นรูที่เจาะเรียงอยู่ด้านบนของเราขลุ่ย มีอยู่7รูด้วยกันนะคะ ต่อไปรูร้อยเชือก รูร้อยเชือกจะมี4รูหรือ2รูก็ได้นะคะ อยู่ทางส่วนปลายของเราขลุ่ย โดยการเจาะทะลุบนล่างแล้วก็ซ้ายขวานะคะ ให้เยื้องกันในแต่ละคู่นะคะ ช่างบางคนเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า จุดประสงค์หลักนะคะ จริงๆที่ เราไม่ได้เอาไว้ร้อยเชือกนะคะ ที่จริงแล้วคือทำเพื่อให้เสียงของขลุ่ยเนี่ย ได้ที่นั่นเองก็คือเสียงขลุ่ยไม่เพี้ยนนั่นเองนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะท่านั่งในการเป่าขลุ่ยเพียงอ นะคะ การเล่นดนตรีไทยทุกชนิดเลยนะคะ นักดนตรีเนี่ยจะต้องนั่งสำรวมกริยามารยาทนะคะ ปฏิบัติให้เรียบร้อยนะคะ ให้ความเคารพต่อครูบาอาจารย์ ให้ความเคารพต่อเครื่องดนตรี ให้ความเคารพต่อผู้ฟังนะคะ ตลอดจนนักดนตรีด้วยกันเองนะคะ การนั่งเป่าขลุ่ยเนี่ยต้องนั่งตัวตรงเพื่อให้ลมเดินสะดวกนะคะ ไม่นั่งก้มหน้า ถ้านั่งกับพื้นก็ควรนั่งพับเพียบให้เรียบร้อยนะคะ ให้นั่งแบบ ตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ลมจะได้เดินได้สะดวก แล้วก็มีความสวยงามในการ เป่าเครื่องดนตรี หรือว่าเล่นเครื่องดนตรีทุกชนิดนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูวิธีการจับขลุ่ยเพียงออนะคะ ดูตามภาพไปด้วยนะคะ มือบนนะคะ จับเราขลุ่ย3รูด้วยนิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางนะคะ อยู่ในลักษณะที่พร้อมจะปิดเปิดรูบังคับเสียงนะคะ ซึ่งอยู่ด้านบนของเราขลุ่ยนะคะ นักเรียน เรียงลงมาตามลำดับตั้งแต่รูที่อยู่บนสุดถึงรูที่3 นิ้วหัวแม่มือปิดรูค้ำด้านหลังไว้นะคะ พร้อมทั้งใช้นิ้วก้อยประคองด้านล่างของเราขลุ่ย นะคะ มือล่างจับเราขลุ่ยส่วนล่างสีรู ด้วยนิ้วชี้ นิ้วนาง นิ้วกลาง และนิ้วก้อยนะคะ เรียงลงมาตามลำดับ นิ้วหัวแม่มือเนี่ยจะยันอยู่ด้านหลังนะคะ จับเราขลุ่ยให้แขนส่วนปลายทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ยได้ฉากกับเราขลุ่ยพอประมาณนะคะ โดยกางข้อศอกพองามพอประมาณนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูนะคะ ตรงนี้ครูก็ได้หยิบยกตัวอย่างนะคะในพี่ป.5 ปีที่แล้วนะคะ ในการไล่นิ้วขลุ่ยเพียงอนะคะ ให้นักเรียนดูกัน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบุญวัฒน์ บุญสุวรรณโน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2เลขที่4วันนี้จะมาไล่เสียงขลุ่ยเพียงอครับ
จบไปแล้วค่ะ การสาธิตนะคะ การไล่นิ้วของขลุ่ยเพียงอนะคะ ของพี่ป.5 นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้คุณครูก็ได้สอนนักเรียนนะคะ ในความรู้เบื้องต้นนะคะ ในการ เรียนเกี่ยวกับขลุ่ยเพียงอนะคะ คุณครูก็จะมีแบบฝึกนะคะ ให้นักเรียนได้ทำนะคะ ในช่วงหยุด อยู่บ้านนะคะ แบบฝึกนะคะ ส่วนประกอบของขลุ่ยเพียงอนะคะนักเรียนเติมนะคะ ส่วนประกอบของขลุ่ยเพียงอนะคะ ลงใน ช่องนะคะ ช่องว่าง แล้วก็ มีด้วยกันทั้งหมด 8 ข้อนะคะ นักเรียนทำส่งคุณครูนะคะ แล้วก็ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจเรียนทบทวนนะคะ แบบฝึกต่างๆ ที่คุณครูได้สอนแต่ละคลิปไปนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์กับนักเรียน แล้วก็เป็นความรู้มากๆ เพื่อที่จะ นำมาประกอบการเรียนการสอนนะคะ ความรู้เบื้องต้นต่างๆ แล้วก็คุณครูก็จะกลับมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งนะคะ ในช่วงของเปิดเทอมนะคะ นักเรียน แล้วพบกันนะคะ